เรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ แปด หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป ห้า นะครับฝากย้ำกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กดกระดิ่งเรียกการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ สี่จุดสอง การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับแบบฝึกหัดที่ แปดจงหาผลหารต่อไปนี้ข้อที่ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสามหารสองเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามหารเศษสองส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ สองหรือไม่เฉพาะสองแต่เป็นจำนวนนับทั่วๆไปที่เป็นตัวเลขเพียงตัวเดียวถ้าเราทำให้อยู่ในรูปเศษส่วน ตัวส่วนของจำนวนเหล่านี้ก็คือหนึ่งนะครับเพราะนั้นสองก็คือสองส่วนหนึ่งจึงเท่ากับหนึ่งส่วนสามหารสองส่วนหนึ่งเศษส่วนหารกัน นะครับเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ นะครับและก็คูณไปคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามคูณส่วนกลับของตัวหารคือส่วนกลับของสองส่วนหนึ่งก็จะได้หนึ่งส่วนสองนะครับเศษส่วนคูณกันก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเศษคูณเศษหนึ่งคูณหนึ่งส่วนคูณส่วนก็สามคูณสองเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งส่วนสามคูณสองนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกข้อที่สองเศษสองส่วนสามหารแปด เท่ากับเศษสองส่วนสามหารเศษแปดส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้อแรกนะครับตัวเลขที่มีเพียงตัวเดียว หรือที่เป็นจำนวนนับ หรือเป็น ตัวเลขตัวเลขโดดหรือเลขหลายๆตัวก็ตามถ้ามันเขียนไว้ไม่อยู่ในรูปเศษส่วนจำนวนทั่วๆไปนะครับถ้าไม่อยู่ในรูปเศษส่วนเราสามารถเขียนให้เป็นเศษส่วนก็คือมีส่วนเป็นหนึ่ง นะครับเช่นแปดนี่ก็แปดส่วนหนึ่งร้อยก็ร้อยส่วนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เท่ากับนะครับเศษสองส่วนสามหารเศษแปดส่วนหนึ่งก็เป็นเศษสองส่วนสามคูณส่วนกลับของแปดส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนแปดตัดทอนกันสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นอ่ะสอง สี่เป็นแปดนะครับเศษเหลือหนึ่งคูณหนึ่งส่วนเหลือสามคูณสี่เท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งส่วนด้วยสามคูณสี่ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง สามคูณสี่ก็เป็นสิบสองเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสองข้อที่สาม ยี่สิบสองส่วนสามหารห้า เท่ากับยี่สิบสองส่วนสามหารด้วยห้าส่วนหนึ่งนะครับเพราะห้าเฉยๆเขียนเป็นเศษส่วนก็จะเป็นห้าส่วนหนึ่งการหารเศษส่วนก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณก่อนนะครับแล้วก็ ตัวหารก็ เอา ส่วนกลับมาเป็นตัวคูณ เท่ากับยี่สิบสองส่วนสามคูณส่วนกลับของห้าส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนห้าตัดทอนกันได้ไหมครับตัดทอนกันได้ก็ตัดทอนตัดทอนกันไม่ได้ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ก็เท่ากับ ยี่สิบสอง คูณ หนึ่ง ส่วน สาม คูณ ห้า เพราะไม่มีตัวไหนสามารถตัดทอนกันได้ ยี่สิบสอง หนึ่ง เป็น ยี่สิบสอง สาม ห้า สิบห้า เป็นเศษเกินนะครับเราจะได้ว่า สิบห้า หนึ่ง เป็น สิบห้า เศษอยู่ เจ็ด จะเป็น ยี่สิบสอง จึงเท่ากับ หนึ่ง เศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า ข้อที่สี่ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบเอ็ด หารด้วย สิบหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบเอ็ด หาร สิบหก ส่วน หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน ยี่สิบเอ็ด คูณส่วนกลับของ สิบหก ส่วน หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ส่วน สิบหก นะครับ ตัดทอนกัน แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เท่ากับข้างบนเหลือ สาม คูณ หนึ่ง นะครับ สาม คูณ หนึ่ง ข้างล่างเหลือ ยี่สิบเอ็ด คูณ สอง เท่ากับ สาม หนึ่ง เป็น สาม ยี่สิบเอ็ด สอง เป็น สี่สิบสอง ตัดทอนกันก็จะได้ว่า สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม คูณ สิบสี่ เป็น สี่สิบสอง นะครับ เท่ากับเศษ หนึ่ง ส่วน สิบสี่ ข้อที่สอง จงเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะครับ เศษสองส่วนสิบเอ็ดหารหก กับหกหารเศษสองส่วนสิบเอ็ด ตัวตั้งน้อยตัวหารมากค่าจะมีค่าน้อย ตัวตั้งมากตัวหารน้อย ค่าจะมีค่ามากนะครับ เหมือนเรามีขนมอยู่ชิ้นหนึ่ง ถ้ามีคนมาแบ่งสองคน เราจะได้เยอะกว่าเรามาแบ่งห้าคน มีขนมหนึ่งชิ้น ถ้าแบ่งสองคนจะได้จะได้คนอาจะจะได้จำนวนขนมมากกว่าแบ่งให้ห้าคนนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าอันนี้น้อยแต่ตัวหารเยอะ ยิ่งตัวหารเยอะ เราจะยิ่งได้น้อย แต่ถ้าเรามีเยอะตัวหารน้อย เราจะยิ่งได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเศษสองส่วนสิบเอ็ดน้อยกว่าหก ตัวตั้งน้อยตัวหารมาก ค่าที่ได้จะมีค่าน้อย อันนี้ตัวตั้งน้อยตัวตั้งมากตัวหารน้อย ค่าที่ได้จะมีค่ามากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจะได้ว่าเติมเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ โดยไม่ต้องโดยไม่ต้องมาจับคูณจับหารกันก็ได้ นี่คือวิธีการหนึ่งนะครับ พิจารณาว่าเออการหารถ้าตัวหารยิ่งมาก เหมือนเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนมาหารเยอะๆ เราก็จะเหลือน้อย แต่ถ้ามีคนมาหารส่วนแบ่งของเรานั้นก็ยังยังคงเหลือเยอะอยู่นั่นเองนะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบสามหารสิบสี่กับเศษเจ็ดส่วนสิบสามหารสิบสามตัวตั้งเท่ากัน เห็นไหมครับ โอ้ไม่ใช่ อันนี้เจ็ดส่วนสิบสามอันนี้เจ็ดส่วนสิบสี่ เจ็ดส่วนสิบสามมากกว่าเจ็ดส่วนสิบสี่อ่ะ มันจะเท่ากันไหม เราก็พิจารณาเราก็จะได้ว่าตัวนี้ต้องคูณกับ ส่วนกลับของสิบสี่ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสิบสี่ก็จะเป็นเจ็ดคูณหนึ่ง สิบสามคูณสิบสี่อันนี้ก็เหมือนกันเจ็ด คูณเจ็ดส่วนสิบสี่คูณสิบสาม อาหารสิบสามก็จะเป็นคูณหนึ่งส่วนสิบสามนะครับข้างล่างก็จะเป็นสิบสี่คูณสิบสามข้างบนก็จะเป็นเจ็ด คูณหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่สองตอบเท่ากับนะครับ งงไหมครับอ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้ เจ็ดส่วนสิบสามคูณอาหารสิบสี่ก็จะเท่ากับเจ็ดส่วนสิบสามคูณ นะครับสิบสี่ส่วนหนึ่ง อ่ะหนึ่งส่วนสิบสี่เพราะนั้นข้างบนจะมีหนึ่งคูณกับเจ็ดข้างล่างจะมีสิบสามคูณกับสิบสี่ มาดูตัวนี้นะครับเจ็ดส่วนสิบสี่หารสิบสาม ก็คือเจ็ดส่วนสิบสี่หารสิบสามส่วนหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนสิบสี่คูณหนึ่งส่วนสิบสามข้างบนมีเจ็ดคูณกับหนึ่งข้างล่างมีสิบสี่คูณกับสิบสามอันนี้สิบสามคูณกับสิบสี่มันก็เลยเท่ากัน โอเคไหมครับข้างบนคือเจ็ดคูณหนึ่งทั้งคู่ข้างล่างอันนี้สิบสามคูณสิบสี่อันนี้สิบสี่คูณสิบสาม ข้อที่สาม ยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสามหารสามกับสี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบหก หารหก มีอะไร พอจะพิจารณาได้ไหมครับข้อนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสาม สามก็จะมาตัดกับยี่สิบเอ็ดก็เหลือเจ็ด อันนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับหนึ่งตัดกับสี่สิบหก ได้อ่ะสี่สิบเอ็ดไม่ได้ ซึ่งก็จะทำให้ตัวนี้ตัวหารน้อยเห็นไหมครับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสาม สี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบหกใกล้เคียงแต่ตัวเนี้ยตัวหารน้อยตัวนี้ตัวหารมากตัวหารน้อย เราจะเหลือของที่ต้องหารเราจะเหลือส่วนแบ่งมาก มาอย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้พิจารณาสองอ่าในข้อนี้ก็พิจารณาโดยไม่ต้องไม่ต้องมาจับหารไม่ต้องมาอะไรกันก็ได้นะครับแต่เราดูแล้วตัวเนี้ยมันใกล้เคียงตัวนี้ก็ใกล้เคียงยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสามเกือบเต็มสี่สิบเอ็ดส่วนสิบหกก็เกือบเต็มแต่ส่วนแบ่งตัวนี้แค่สามส่วนแบ่งตัวนี้ตั้งหกนะครับส่วนแบ่งสามก็ย่อมมีส่วนแบ่งเหลือเยอะมากกว่าเพราะนั้นข้อที่สามตอบมากกว่านะครับอันนี้อธิบายอธิบายอธิบายด้วยหลักคิดโดยโดย โดยไม่แสดงวิธี ทำนะครับเพราะถ้าแสดงวิธีทำก็จะออกมาเป็น ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับนั่นคือวิธีทำเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเอาตัวเอาตัวข้างล่างไปอยู่ข้างบนแล้วหาค่าซ้ายมือกับขวามือนะครับแบบนั้นก็ได้ ก็ไม่ผิดนะครับแต่อันนี้คือหาคำตอบโดยใช้หลักคิดง่ายๆก็คือถ้าส่วนแบ่ง เยอะ นะครับมีมีตัวหารเยอะส่วนแบ่งเราก็จะเหลือน้อยมีตัวหารน้อยส่วนแบ่งเราก็เหลือเยอะเหมือนมีเงินร้อยหนึ่ง ถ้าเราแบ่งกันสองคนกับน้องเราก็ได้ห้าสิบบาท แต่ถ้าเราบังเอิญอ่าแบ่งกันในครอบครัวสิบคนเงินร้อยหนึ่งเราจะเหลือแค่สิบบาทใช่ไหมครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันใช้หลักการง่ายๆข้อที่สี่ สิบเอ็ดส่วนสิบสองหารเศษแปด อ่าแปดสิบแปดนะครับกับเจ็ดส่วนแปดหารสิบสอง คิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้มีอะไรสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ แต่เราก็ดูได้ใกล้เคียง สิบเอ็ดส่วนสิบสอง สิบเอ็ด เกือบเต็ม สิบสอง เจ็ดส่วนแปด ก็เกือบเต็มแปดนะครับอันนี้หารแปดสิบแปดอันนี้หารสิบสอง ถ้าพิจารณาคร่าวๆอันนี้หารตั้งแปดสิบแปดแต่นี้อัน หารแค่สิบสองตัวหารน้อยนะครับมันก็น่าจะมีค่ามากกว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะนั้นข้อที่สี่ก็ น้อยกว่าแบบง่ายๆโดยไม่ต้องคำนวณนะครับ เพราะว่าสิบเอ็ดส่วนสิบสองนี่คือเกือบเต็มเจ็ดส่วนแปดก็คือเกือบเต็มแต่ตัวนี้หารตั้งแปดสิบแปดตัวนี้หารแค่สิบสองนะครับข้อที่ห้า ยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบสองหารเก้ากับสิบห้าส่วนสิบหกหารสิบ อ่ะยี่สิบเจ็ด กับสามสิบสองนี่ห่างกันอยู่ห้า สิบห้ากับสิบหกนี่ห่างกันอยู่นิดเดียวตัวนี้ตัวหารน้อยตัวนี้ตัวหารมากแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรต่างกันแค่หนึ่งนะครับเพราะนั้นข้อนี้ถ้าเด็กๆลองไปพิจารณาโดย เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับแล้วก็หนึ่งส่วนเก้า เก้าก็จะตัดกับยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นสามส่วนสามสิบสอง สามส่วนสามสิบสอง นะครับตัวนี้ถ้า เปลี่ยนคูณเป็นเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับก็จะคูณกับหนึ่งส่วนสิบ สิบ ก็จะไปตัดกับสิบห้า ห้า สองเป็นสิบห้า สามสิบห้าก็เหลือสามส่วนสิบหกคูณกับสอง นะครับก็เป็นสามส่วนสามสิบสองตัวนี้ก็เป็นสามส่วนสามสิบสองความสัมพันธ์ของมันบ่งบอกว่าข้อนี้ตอบเท่ากับนะครับย้ำถ้าเปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับตอนแรกก็จะมาพิจารณาเอ๊ะตัวหารน้อยมีค่ามากตัวหารมากมีค่าน้อยแต่อันเนี้ย มันก็ห่างกันอันนี้มันเกิดจะเต็มอันนี้มันห่างอันนี้มันน้อยกว่าอันนี้แค่แค่หนึ่งเพราะนั้นก็ใช้วิธีการ ตามหลักวิชานะครับก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับคูณกับส่วนกลับของเก้าก็คือหนึ่งส่วนเก้า เก้าก็จะมาตัดกับสามอ่ะก็ตัดกับยี่สิบเจ็ด เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเหลือสามส่วนสามสิบสองมาดูด้านนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับก็คูณกับส่วนกลับของสิบก็คือหนึ่งส่วนสิบ สิบก็จะมาอยู่ข้างล่างหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับก็ห้า สองเป็นสิบ ก็เหลือสอง ห้า สาม สิบห้าก็เหลือสามนะครับข้างบนเหลือสามคูณหนึ่ง ก็เป็นสามข้างล่างเหลือสิบหกคูณสองก็เป็นสามสิบสองก็เลยทำให้สองด้านนี้มันเท่ากันนะครับข้อที่หก เจ็ดสิบสองส่วนสิบแปดหารด้วยสิบสองกับเศษสองส่วนสามหารสาม ตัวหารเยอะตัวหารน้อย นี่นี่นี่ข้อข้อสังเกตข้อที่หนึ่งแต่ สิบ เจ็ดสิบสองส่วนสิบแปด เจ็ดสิบสองมากกว่าสิบแปดตั้งเยอะ อันนี้สองส่วนสามน้อยสองน้อยกว่าสาม นะครับน้อย หารน้อย เยอะหารเยอะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวนี้จะมากกว่าแต่ก็ยังสรุปไม่ได้เพื่อความชัดเจนว่าไปตามหลักวิชาเราก็ต้องคูณส่วนกลับของ สิบสอง ก็คือหนึ่งส่วนสิบสองนะครับสิบสองก็จะมาตัดกับเจ็ดสิบสอง สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองเท่าไหร่ได้เจ็ดสิบสอง สิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองเหลือหกส่วนสิบแปดนะครับก็ตัดทอนกันหก หนึ่งเป็น หก หก สามสิบแปดเหลือเศษหนึ่งส่วนสาม ส่วนด้านนี้นะครับสองส่วนสามหารสามก็จะเป็นสองส่วนสามคูณหนึ่งส่วนสาม นะครับสองคูณหนึ่งก็ได้สอง สาม อ่า สามคูณสามก็เป็นเก้าเศษสองส่วนเก้ากับ เศษหนึ่งส่วนหกอันไหนมากกว่ากันครับ ก็จะได้ว่าด้านนี้มากกว่านะครับพิจารณาคร่าวๆก็น่าจะมากกว่าเราก็หาคำตอบโดยอ่าเราก็เราก็พิสูจน์โดยการหาคำตอบของแต่ละฝั่งดูซึ่งก็พบว่าด้านนี้ก็มีค่ามากกว่านะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็มีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ